ครับ สวัสดีครับ ผมช่างแขกโคราชานะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ได้พาทีมงานนะครับ ทีมงานช่างแขกโคราชานะครับ มาติดตั้ง โซลาร์เซลล์นะครับ rooftop นะครับ ที่ ตำบล กลางดงนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ฟาร์มโชคชัยนะครับผม นะครับฟาร์มโชคชัย ฝั่งเขาฝั่งนู้นก็จะเป็น เขาพระพุทธรูปขาวนะครับ ที่ถ้าเรามองมาไกลๆจากถนนก็จะเห็นพระพุทธรูปสีขาวนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ของพี่แกก็จะอยู่ ใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับฟาร์มโชคชัยนะครับ ก็เป็นบ้านที่เพิ่งสร้างนะครับยังไม่เสร็จนะครับผมก็พี่แกก็ เป็น รับราชการนะครับก็ early นะครับแล้วก็มาสร้างบ้านอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกที่นี่นะครับก็วางโครงการที่จะ สร้างบ้านเสร็จก็จะติดแอร์นะครับแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับอุปกรณ์ต่างๆก็ประเมินค่าไฟอยู่ที่ประมาณ พันห้า พันแปดถึงสองพันประมาณนี้นะครับแล้วก็วางโครงการที่จะ ประหยัดค่าไฟนะครับหรืออาจจะไม่ได้จ่ายเลยนะครับก็ ติด โซลาร์เซลล์ on grid นะครับอันนี้ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับก็จะช่วยลดค่าไฟอยู่ประมาณ เดือนละพันแปดนะครับถึง สองพัน บาทนะครับอันนี้ขนาด สาม กิโลวัตต์นะครับผม นะครับเดี๋ยวก็วางโครงการว่าจะติดตั้งเพิ่มอีก นะครับเผื่อมีธุรกิจหรือมี การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ต่อไปนะครับ ก็ใช้ Inverter เป็นขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ นะแต่ว่าแผงติดเป็นขนาด เก้าแผงก่อนนะครับให้ลดค่าไฟ ต่อต่อใช้ครึ่งหนึ่งก่อนของ Inverter นะครับนะอนาคตก็สามารถเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับนะ อันนี้ก็ กำลังทำการติดตั้ง นะครับวายสายอยู่นะครับผม นะครับแผงก็ยังใช้เป็นแผง โพลีนะครับเป็นแผง ของยี่ห้อ Zenshine นะครับ ก็เป็นแผงตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ขนาด เจ็ดสิบสอง เซลล์แล้วครับแล้วก็ช่องรับเซลล์แต่ละช่องก็จะอยู่ที่ สิบสอง busbar นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ บ้านเรายังไม่ค่อยมีถึง สิบสอง นะครับผมสามารถจะมีแค่ หก สี่ ห้า หก busbar นะครับแล้วก็มีสูงสุดอยู่เห็นอยู่ประมาณ เก้า นะครับ นะครับอันนี้ก็ สิบสอง busbar นะครับเขาก็จะรับแสงได้ได้ละเอียดกว่านะครับการรับแสงของเขาก็จะ ดีกว่านะครับผม นะครับ อันนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้ว นะครับกำลังวายสายน้องคิวกำลังวายสายอยู่ นะครับ แผงก็เป็นแผงมาตรฐาน Tier one นะครับ เป็นมาตรฐานสากลนะครับ อ่าอยู่ใน list ของ Tier one ด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่มาตรฐาน อ่า Tier one อย่างเดียวนะครับ ต้องอยู่ใน list ของ อ่ามาตรฐาน Tier one ด้วยนะครับ ก็จะได้หมดปัญหานะครับ เวลาเราติดตั้งจำนวนแผงเยอะๆนะครับ การใช้งานก็จะได้อยู่กับเรานานๆ ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่อง อ่า ว่ามันจะเสียหรือมันจะ ไม่ได้คุณภาพนะครับ เพราะว่าเขาผลิตตามมาตรฐานสากลนะครับผม ก็ดูความละเอียดของงานนะครับผม อันนี้ก็ ถือว่างานละเอียดมากนะครับ นะครับ นี่ก็มาติดตั้งที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อวานก็เราไปติดที่ โพธารามราชบุรีนะครับ วันนี้ตอนเช้าก็มาติดที่ ตำบลกลางดงนะอำเภอปากช่องนะครับผม ก็เหลือ ติดตั้งแผงเสร็จก็จะวายสายลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวก็ จะรีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจขนาด สามกิโลวัตต์นะครับ ก็สามารถ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ ก็ จะมี Inverter นะครับลืมบอก Inverter ก็ยังอยู่ในของ list การไฟฟ้านะครับ เราเน้นใช้ของคุณภาพนะครับ อนาคตลูกค้าต้องการจะ อขอ การไฟฟ้าเพื่อขายไฟให้กับไฟฟ้าก็ได้นะครับ เพราะว่า Inverter อยู่ใน list ของการไฟฟ้าอยู่นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ เป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ เราสามารถใช้ไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับ อายุการ อ่า ไม่ใช่อายุการคือ จุดคุ้มทุนนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามสี่ ปีนะครับ คืนทุนนะครับผม ครบ สามสี่ ปีแล้วเราก็ไม่ต้องเราก็มีเงินเหลือเก็บจากค่าไฟของเรานะครับ จนตลอดชั่วลูกชั่วหลานนะครับ เพราะว่าแผงเขาก็อยู่ได้ประมาณ มากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีอยู่แล้วนะครับผมเขารับประกันแผงตัวนี้จะรับประกันอยู่ที่ สิบห้า ปีนะครับ รับประกันไฟออก สิบห้า สิบห้า ปีแล้วก็ รับประกัน สิบห้า ปีโทษทีครับ แล้วก็รับประกันไฟออก ยี่สิบห้า ปีเต็มนะครับผม นะครับ ส่วน Inverter ก็รับประกันอยู่ที่ หก ปีนะครับ เป็น Inverter ของ อ่าของ KEHUA TECH นะครับผม KEHUA TECH ขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับสามกิโลวัตต์ก็มี ห้า กิโลวัตต์ก็มีนะครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับต้องการที่จะอ่า ติดเฉพาะเจาะจง สาม กิโลวัตต์ ก็จะใช้แค่ สาม กิโลวัตต์นะครับ ใช้ได้ถึง เก้า เก้า แผงถึง สิบ แผงนะครับ ส่วน ห้า กิโลวัตต์ ก็ลูกค้าสามารถติดตั้งรอได้นะ เผื่อลูกค้าอย่างกรณีของ คุณพี่ ท่านนี้แกก็ ติดตั้ง Inverter ขนาด ห้า กิโลวัตต์ไว้รอนะครับ เผื่ออนาคตนะครับได้ ใช้ไฟเพิ่มแกก็จะซื้อแค่แผงมาเพิ่มชุดหลังแค่นั้นเองนะครับผม Inverter ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ เป็นการวางแผนนะครับ เราลงทุนครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟฟ้าจนตลอดปีตลอดชาตินะครับ เอาเงินเก็บที่จะจ่ายค่าไฟฟ้ามาเก็บ เอาไว้ทำเป็นประโยชน์อย่างอื่นนะครับ เก็บเป็นเงินออมได้นะครับผม ของแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับ ลองคิดดูว่าค่าไฟที่เราจ่ายแต่ละเดือนนะครับ เดือนละกี่บาทแล้วก็กี่ปีแล้วครับ เราก็ต้องจ่ายทุก จนตลอดชีวิตเรานะครับ แต่ถ้าเราติดโซลาร์เซลล์เนี่ยเราติดแค่ ครั้งเดียวนะครับ ลงทุนครั้งเดียวหรือกู้ยืมเงินมาแค่ก้อนเดียว นะครับ พอหมดเงินกู้ที่เรายืมมานะครับ มันก็จะเหลือเป็นกำไรไปจนตลอดชีวิตของเรานะครับ ขอแค่มีแดดมามันก็สร้างเงินให้เรา นะครับ บนหลังคานะครับผม อันนี้ก็ แค่คิดนะครับ ชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ ผมขอให้คิด ให้รอบคอบนะครับ ลงทุนนะครับ ก็ ซื้อของเป็นแผงยี่ห้อดีๆนะครับ Inverter ดีๆนะครับ เขาก็อยู่กับเราได้จนตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นการ คิดเลือกในสิ่งที่ ถือว่าจุดคุ้มทุนที่ ถาวรกับชีวิตนะครับผม อันนี้ก็ เป็นแง่คิดนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนนะครับ ลองคิดดูดีๆนะครับว่าค่าไฟที่เราจ่ายทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยมันน่าเสียดายนะครับ เราติดครั้งเดียวแล้วก็ มันก็อยู่กับเราได้ตลอดชีวิตนะครับ อันนี้ก็ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามหรือปรึกษาได้นะครับ ผมผมก็ยินดีแชร์ประสบการณ์นะครับ แบ่งปันความรู้นะครับใครจะติดตั้งเองก็สามารถสั่งไปติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นชุด ชุดคิดชุด เราก็ทำเป็นคลิปอธิบายสอนนะครับในการติดตั้งนะครับ ตั้งข้างล่างก็ได้ไม่จำเป็นต้องตั้งบนหลังคานะครับผม ประหยัดค่าไฟ เฉลี่ยแล้วแผ่นหนึ่งก็อยู่ประมาณสองร้อยบาทนะครับหมายถึงค่าไฟต่อเดือนนะครับหนึ่งแผ่นเขาจะช่วยเราประหยัดไฟอยู่ประมาณสองร้อยบาทต่อแผ่นนะครับผมแล้วก็ลองคำนวณดูว่า ค่าไฟที่บ้านเรา กี่บาทนะครับ เราใช้ ไฟกลางวันประมาณกี่บาท แล้วก็ให้มันช่วยลดตอนกลางวันนะครับ มันมีแดดนะมันก็สามารถผลิตได้เลยนะครับ ก็คำนวณว่าค่าไฟสมมติ หนึ่งพัน บาท ถ้า หนึ่งพัน บาทก็เราก็ติดแค่ประมาณห้าแผ่นนะครับ ห้าแผ่น มันก็ช่วยลดค่าไฟเราไปจนตลอด ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ ดีกว่าเราไปจ่ายค่าไฟเดือนละพันเดือนละพันนะครับผม อันนี้ก็เอาเงินมาเก็บไว้จะดีกว่านะครับ ลงทุนแค่ครั้งเดียวนะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งได้ครับ สอบถามกันได้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ